หลักการขายถ้าเกิดคุณทำได้ไม่มีเจ๊งโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ 1. ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณอย่าไปผิดใจกับลูกค้าเด็ดขาด 2. คุณจะต้องสร้างฐานข้อมูลของลูกค้า และตรวจสอบความพึงพอใจความต้องการของลูกค้าให้ได้ 3. คุณจะต้องให้ลูกค้าเดิมบอกต่อแนะนำสินค้าและบริการของคุณให้กับลูกค้ากลุ่มใหม่ให้ได้ ที่เขาเรียกว่า word of mouth หรือว่าปากต่อปาก 4. การตลาดที่ดีที่สุดนั้นคือความซื่อสัตย์ในตัวคุณ 5. ความจริงของการเริ่มต้นของการขาย มันเริ่มต้นที่คุณขายสินค้าให้กับเขาไปแล้ว อันนั้นตรงนั้นนับว่าเป็นจุดเริ่มต้น 6. สินค้าไม่ดีเท่ากับว่าคุณขายตัวเอง เพราะว่าสินค้าเนี่ยเขาอะจะสามารถหาซื้อที่ไหนก็ได้ สเปคเหมือนกันอาจจะดีมากกว่า หรืออาจจะดีน้อยกว่า มันมีหลากหลาย เพราะฉะนั้นตลาดเนี่ยมันกว้าง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลย ความเป็นตัวตนของคุณ อัตลักษณ์ของคุณ วิธีของคุณ บุคลิกภาพของคุณ ในการสื่อสารในการขายนะครับสำคัญที่สุด เพราะว่าไม่มีที่ไหนสามารถลอกเลียนและเลียนแบบได้เหมือนกับคุณแน่นอน เพราะฉะนั้นคุณจะต้องสร้างรูปแบบของการเป็นผู้นำทางการขายที่เกิดขึ้นจากตัวของคุณเอง จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ